ประจันหน้ากับสิงโตในซิมบับเว ช่วงบ่ายในเดือนธันวาคมปี 2012 นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่ง ได้เดินสำรวจอยู่ในอุทยานแห่งชาติมานาพูที่ประเทศซิมบับเว และได้เข้าไปในอาณาเขตของสิงโตตัวเมียตัวหนึ่ง ซึ่งมันดูไม่เป็นมิตรกับผู้มาเยือนนัก เมื่อพวกเขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดี เจ้าหน้าที่และคนในกลุ่มจึงเริ่มถอยห่างออกจากสิงโตอย่างช้าๆดูเหมือนว่าเหตุการณ์ยิ่งแย่ลงไปอีก เพราะเมื่อพวกเขายิ่งถอยหลัง สิงโตก็ยิ่งแสดงความดุร้ายออกมา
Uh-oh. Stand or walk?
Okay. Keep walking, please. Okay, turn off the cameras now. We concentrate.
จากนั้นเพียงไม่กี่อึดใจ วิดีโอได้หยุดบันทึกภาพไป ซึ่งเหตุการณ์หลังจากนั้นยังคงไม่เป็นที่เปิดเผย